ทรัพย์สมบัติชื่อเสียงพละกำลังเขาคือผู้ที่มีไว้ในครอบครองทั้งหมด ราชาโจรสลัดโกโรเจอร์ เมื่อได้ยินข่าวประกาศการตายของเขาทำให้ผู้คนรีบแห่กันออกทะเล สมบัติของฉันน่ะเหรอ พวกโลภมากที่อยากจะได้ หาให้เจอสิ ฉันทิ้งไว้บนโลกอันกว้างใหญ่นั่นแหละ
ONEPIECE トレジャークルーズ。
สวัสดีเพื่อนๆ LINE One Piece Treasure Cruise ทุกๆคนนะครับผมอยู่กับผม Boyzteel Basic ครับในวันนี้เราจะไปตะลุย
出航だ。
แน่นอนครับ area พิเศษแน่นอนกับ Alvida Expert กันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ครับมีความพิเศษตรงที่ทีมที่ผมจะนำเสนอนี้สามารถเอาชนะ Alvida ได้ง่ายๆ ไม่ต้องใช้ ตัวยอดนิยมอย่างอูซบโกลเด้นปอนไม่จำเป็นต้องใช้ตัวแก้ทางอย่างเฮเมโปโอ้โห ใครที่ใช้วิธีการลดเกราะ Alvida ด้วยเฮเมโปเนี่ยเงือบไปตามๆกันคุณผู้ชมกว่าจะ ชาร์จได้ ยี่สิบห้า รอบ มีตัวอะไรที่ทำให้เรายืนต่อสู้กับ เหล่าศัตรูที่มาในแต่ละ wave ไม่เหมือนกันด้วยนะ <laughs> บางครั้งก็เจอตัวเก่งๆ อย่างมังกรทะเลใช่ไหมครับคุณผู้ชม บางครั้งก็เจอตัวง่ายๆ อย่างไกมอนกับปูอะไรแบบนี้ โอ้โห สวรรค์ชัดๆเลย แต่บางครั้งนั้นเราเจอตัวโหดๆทำให้เราไม่สามารถชาร์จได้ทันครับคุณผู้ชม พอไปถึงอาอาลูบิดาก็โดนกระบองเหล็กของเธอฟาดหน้าหงายกลับมาเลย เพราะฉะนั้นครับวันนี้ครับมีอีกทีมหนึ่งที่สามารถเอาชนะอาลูบิดาได้ชัวชัวชิวชิวโอ้โห เป็นยังไง เป็นยังไงทีมแบบนั้นเป็นยังไงครับ ไปดูกันเลย ก่อนอื่นเลยเลือกเพื่อนครับผม วันนี้ครับผมจะใช้ทีมสีน้ำเงิน โอเค ขอบคุณคุณ Brand New World ที่ตั้งอ่าโปรโตกัส ดี เอส อ่าให้เป็น กัปตันด้วยนะครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับ โอเค ก็สำหรับทีมวันนี้ครับผมจะใช้เป็นอ่า Blue Team เลย ทีมสีน้ำเงินครับในการโจมตีทะลุเกราะอารูบิด้าโอ้โห มันจะทะลุได้แล้วพี่บอย ครั้งก่อนนี่เรียกว่าเจาะเรียกว่าเข้าแล้วนะ แต่ ก็ไม่ตายเห็นไหม โอ้โห ทีมนี้ครับทำได้คุณผู้ชม เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าอ่าแล้วถ้าเพื่อนๆเห็นนะครับ คุณผู้ชมเห็นนะครับ ผมมีตัวละครแปลกๆด้วยนะ <laughs> ไม่ได้มาแบบแบบเรียกว่า ทีมทั่วไปอ่ะทีมทีมลงทั่วไป วันนี้ครับขอให้เพื่อนๆรู้จักกับ Chopper Brain Point นั่นเอง โอ้โห น่ารักเลยทีเดียวนะครับผม โอเค ไปตบๆลูกน้องเล่นกันดู นี่น่ารักเลย โอเค ชาร์จท่าไม้ตายครับ อันนี้ต้องชาร์จกันสักนิดนึง แต่ว่าเรียกว่าเราไม่ต้องชาร์จเยอะครับ เราต้องการแค่ สิบห้า turn เท่านั้นเองในการชาร์จท่าไม้ตาย ให้ ตัวหลักๆที่เราจะใช้ประโยชน์ในการเจาะเกราะอาลูบิด้าเนี่ย มีท่าไม้ตายไปเจาะเกราะนั่นเอง โอ้ ว่ายังไงก็ต้องการนี่ครับท่าไม้ตายของช็อปเปอร์เบนพอยต์นี่แหละครับผม เอาละครับชิวๆนะครับสอง wave แรกเราก็ตีตาม turn ไปเลย ใคร turn น้อยก็อัดก่อนเลยครับคุณผู้ชม โอเค เหลือหนึ่งตัว เต่า ได้โปสเตอร์เต่า ไดเมียวมาแล้วนะครับผมก็ชิวๆเลย มา ไม่ drop อีกใบก็ดีนะ แต่คงไม่ drop แล้ว <laughs> นะครับผม รู้สึกว่าหนึ่ง wave จะ drop โปสเตอร์หรือของได้หนึ่งอย่างเท่านั้นเอง ไม่ว่าจะเป็นเงินไม่ว่าจะเป็นอะไรนะครับผม ส่วนเจ้าโคบี้ตัวนี้ จะยืนชาร์จกับเขาไหมอ่ะ อ่าไม่รู้อ่ะไม่ชาร์จแล้วกันไม่อ่ะดูว่าจะเอาลงได้ไหมครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะจะไหวหรือเปล่า โอเคไหวอยู่นะครับผมชุดเดียว perfect หมด สามารถเอาลงได้นะครับ มีลูกแก้วเหมือน อยู่หนึ่งลูกแก้วก็คือสีน้ำเงินของอ่ามิสวาเลนไทน์นั่นเองนะครับ โอเค นี่เรียกว่ายืนชาร์จกันหรือเปล่า โอ้โห เรียกว่าหนักหน่วงพอสมควรนะครับผม ยืนชาร์จกับเขาหน่อยก็ได้นะครับตัวนี้ เพราะว่า turn จะหมดแล้วนะครับ <laughs> นี่ถ้าไม่เจอไก่ทำไงเนี่ย อ่า เจอครับ ไม่ใช่ไก่ดิ เนื้อ เนื้อ โอ้โห แต่บางคนเรียกว่าไก่ นะครับผม จริงๆมันเป็นเนื้อนะ โอเคครับ ยืนชาร์จกันพอไหวนะครับผม เพราะว่า damage หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ครับ ถ้าเราได้สล็อตเนื้อมาเนี่ย ก็ ฟื้นฟื้น ฟื้นทัน ฟื้นทัน ไม่ ไม่ซีเรียสขนาดนั้น เอาละครับ wave นี้มีปูด้วยนะครับ ต้องการสาม turn ในการได้ท่าไม้ตายทั้งหมด โอ้โอ้โอ้ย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  ปูตาย <laughs> หลังมือคุณผู้ชม โอ้โห เสียดายจุง ไม่เป็นไรนะ เอาละครับ ชาร์จกระเต่าก็ได้โธ่โอเคครับ ได้เวลาเก็บเต่าแล้ว นี่ครับต้องการแค่สิบห้ารอบเท่านั้นในการชาร์จท่าไม้ตายครับ ตอนนี้ท่าไม้ตายก็พร้อมแล้วนะครับ ที่จะเผด็จศึกอาลูบิด้าระดับ Expert ไปลุยกันเลยนะครับผมอันดับแรกผมขอใช้ท่าไม้ตายของแซนจิในการเก็บลูกน้องไปก่อนเลยคุณผู้ชม ไป Devil Jump โอ้ พุชอือหืออัดไป ห้าพัน ครับ และคราวนี้ครับมาดูความสามารถของ Chopper Brain Point ครับ Chopper Brain Point ถ้าไม่ตายนั้นจะช่วยให้ตัวละครที่ติดอยู่กับ Chopper เนี่ยอ่าเปลี่ยนสล็อตเป็นสล็อตเนื้อครับคุณผู้ชม นี่เลยสามสล็อตนี้ครับหนึ่งด้านบนด้านล่างแล้วก็ด้านข้างเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นสล็อตเนื้อครับ และเราจะใช้ combo กับท่าไม้ตายของมิสวาเลนไทน์ในการเปลี่ยนสล็อตเนื้อเป็นอ่าสล็อตสายพลังไวนั่นเอง โอ้โห โอ้โห วิ่งขนาดนี้เลยนะครับผมจะแจ่มและโจมตีได้รุนแรงแค่ไหนไปดูกัน โอ้โห ร่วงไปแล้วครับ ยังไม่ครบเลย Ace ยังวิ่งวิ่งสีน้ำเงินอยู่สองลูกเลย <laughs> นะครับผมแค่คุโระก็เอาอาลูบิด้าลงได้แล้วนะครับผม หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เมื่อกี้ใครเห็นบ้าง นั่นแหละครับผมก็อาจจะเป็นจำนวน เอช พี ของอาลูบิด้าด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็ผมเห็นเลขนี้บ่อยมากเลยนะครับ ไม่รู้ว่าทำไม <laughs> โอเคครับผมก็ เพื่อนๆได้ เห็นทีมง่ายๆในการล้มอาลูบิด้าชัวร์ๆกันแล้วนะครับผม โอเค ผมก็ อ่าตัวละครเต็มตามสไตล์ โอ้โห แบบ นะ นี่เลยนะครับสำหรับ Alvida Expert เนี่ย ใคร ใครที่ ไม่สนใจสอง สองคู่มือนี้นะครับ คู่มือของอ่าอาลูบิด้านะครับผม สี่ดาวกับคู่มือของโซโรอาชูล่าเนี่ยรีบล่ากันเลยนะครับ ช่วงเวลา สิบ กว่าวันเนี้ยรีบเพิ่มพลังอ่าเรียกว่า up level ท่าไม้ตายของสองตัวนี้ให้เต็มครับ เพราะว่าสองตัวนี้ท่าไม้ตายมีประโยชน์มากๆ โดยเฉพาะอาลูบิด้าเนี่ยจำนวน turn ในการในการใช้ท่าไม้ตายน้อยมากๆครับ เพียงกี่ turn เก้า turn เท่านั้นเอง เก้า หรือ แปด นี่แหละจำไม่ได้นะครับ ที่ level max นะและนี่คือ level หนึ่งมัน สิบห้า turn ถ้า level max เนี่ยจะลดไปเยอะมากๆ โอ้โห เจ๋งมากๆนะครับ บอกเลยว่าลด damage ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn แล้วชาร์จเร็วขนาดนั้นน่ะ มีไม่กี่ตัวหรอกครับอาลูบิด้าเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวนั้นเลยที่เก่งแกร่งเก่งแกร่ง <laughs> เก่งแกร่งมากๆนะครับผมรีบไปเก็บกันเลยสำหรับคู่มือโซโลอาชูล่าและอาลูบิด้าในระดับ Expert นะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชม สวัสดีครับผม